สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมาสอนต่อนะคะเรื่อง compound sentence นะคะ ซึ่งอันเนี้ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเรามาดูว่าวิธีการใช้ compound sentence ที่ถูกต้องเป็นยังไงนะคะ อันหนึ่งที่เรื่องหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงมากนะคะ ซึ่งเรามักจะจะลืมไปนะคะ หรือบางทีเราจะไม่รู้ก็คือว่าเราต้องใช้ในกรณีเชื่อมสองประโยคที่เอ่อมัน related คือ related idea นะคะ คือความหมายเกี่ยวเนื่องกันต่อเนื่องกัน แล้วที่สำคัญก็คือต้องเอ่อ equal importance ก็คือว่าความสำคัญเท่าเทียมกันด้วยนะคะ ถ้าไอเดียไม่ต่อเนื่องไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะคะ เราไม่ใช้ compound sentence ถ้าประโยคนะคะไอเดียไม่เท่ากันความสำคัญไม่เท่ากันอันนึงสำคัญกว่าอีกอันนึง เราไม่ใช้ compound sentence นะคะ ลองดูตัวอย่าง Tim studied English um, and his school has a tennis court. อีกอันหนึ่งก็ Tim actually เดี๋ยวนะคะโทษทีเปลี่ยนเป็นเป็นนี้ดีกว่า Tim study English and Tom study Chinese. อ่าลองลองดูสองประโยคนี้นะคะครูถามว่าสองประโยคนี้เนี่ยเอ่อประโยคเอ่อทั้งทั้งหนึ่งและสองเนี่ยนะคะเป็น compound sentence ทั้งคู่นะคะ ซึ่งตามหลัก grammar ก็โอเค ถูกไหมมีมันมี verb สอง verb ใช่ไหมคะ แล้วก็มีเชื่อมด้วย and นะคะ แต่ทีนี้ครูถามว่าประโยคไหนที่เชื่อมแล้วใช้ compound sentence ไม่ถูก ประโยคที่หนึ่งใช่ไหมคะ ประโยคที่หนึ่งเนี่ยไม่ถูก ประโยคที่สองถูก เพราะว่ายังไง เพราะว่าประโยคที่หนึ่ง Tim studies English and his school has a tennis court มันไม่เกี่ยวข้องกันเลย เราจะมาเอามา compound กันได้ยังไงใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการใช้ compound sentence ที่ไม่ถูกนะคะ ส่วนประโยคที่สอง Tim study English and Tom studies Chinese โอเค มันเกี่ยวข้องกัน มันเรื่องถึงว่าเรียนภาษาอะไร ฉะนั้นเนี่ยโอเคนะคะ ลองอีกสักประโยค เออ ลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งอ่ะ Our mango tree is young. อีกอันหนึ่งก็ Our mango tree is young.
And we bought it at a nursery at a โอเคนะคะ ประโยคที่หนึ่งประโยคเอ่อประโยค A นะคะบอกว่า our mango tree is young and it gives very little fruits ก็คือเหมือนกับว่า ไอ้ต้น <laughs> ต้น ต้นมะม่วงของเราเนี่ยมันยังเด็กอยู่ มันยังเขาเรียกไง อ่อนอยู่ มันก็เลยไม่ได้ให้ให้ผลเท่าไหร่นะคะ ส่วนประโยคที่ประโยค B นะคะเอ่อต้นมะม่วงของเราเนี่ยยังอ่อนอยู่ แล้วเราก็ซื้อมันมาที่จาก nursery นะคะ ถามว่าจริงๆสองประโยคนี้พอได้ คือจริงๆมันไอเดียมันก็ relate ถูกไหมคะ อย่างสมมติ A ว่า เออ young mango tree young แล้วเราก็แล้วมันก็คือให้ให้ผลน้อยนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็ mango tree young แล้วเราก็ bought it at nursery มันก็ยังเกี่ยวข้องกันใช่ไหม เพราะว่ามันก็พูดถึงว่าไอ้ไอ้ต้นมะม่วงนี้เราเอามาจากไหน แต่ถามว่าประโยคไหนดีกว่านะคะ ก็คือประโยคประโยค A ถูกไหมคะ เพราะว่ามันเขาเรียกไงความหมายมันมัน relate กันอะก็คือ อ๋อ เพราะว่าเออเหมือนกับว่าต้นมันน้อยใช่ไหมคะ แล้วมันก็ให้ผลน้อยคือมันเกี่ยวข้องกัน ส่วนประโยค B เนี่ยการเกี่ยวข้องกันมันจะน้อยกว่าหน่อยไหมคะอืมก็คือประโยคสองประโยคนี้ถูกทั้งสองอย่าง แต่ว่ามันจะมีอันที่ดีกว่าก็คือว่าเอ่อไอเดียมันมัน relate กันมากกว่าเนี่ยใช่ไหมคะ แต่ถามว่ามันผิดไหมไม่ผิดนะ คือถูกทั้งสองอัน แต่ว่าอันนี้ครูจะให้ตัวอย่างดูเฉยๆว่าเวลาเราเขียน compound sentence เนี่ย บางทีเนี่ยเราเขาเรียกว่าเราจะใช้ compound sentence มากเกินไป เพราะว่ามันง่ายใช่ไหมคะ ซึ่งในเวลาคราวหลังเนี่ยเราสามารถเปลี่ยน compound sentence เป็นเป็น complex sentence ได้อะไรเงี้ย ฉะนั้นตอนนี้ให้ดูก่อนว่า เออ จริงๆ ประโยคแบบไหนใช้ compound sentence แล้วมันมันดีกว่านะอะไรเงี้ยนะคะ ลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งกัน Jane has a dog and it is white นะคะอืมอ่านี่ดีกว่า We have a mango tree and it is in our yard. อาจจะให้ดูว่าเวลาเราเชื่อมประโยคที่เป็น compound sentence นะคะ ถ้าให้ดีเนี่ย มันควรจะความหมายเอ่อโทษความสำคัญเท่าเทียมกันใช่ไหมคะ equal importance ที่ครูบอกไป แล้วถามว่าลองให้ดูประโยคนี้นะคะ Jane has a dog and it is white ถามว่าเอ่ออันแรกเนี่ย Jane has a dog แล้วก็อีกอันหนึ่ง it is white มันความเขาเรียกไงความสำคัญเท่าเทียมกันไหมคำตอบก็คือไม่ไม่ไม่เท่าเทียมกันถูกไหมคะ เพราะว่า it is white เนี่ยมันสำคัญน้อยกว่า ฉะนั้นเนี่ยถ้าจริงๆเราจะทำให้มันง่ายกว่านี้ แล้วประโยคประโยคกระชับกว่านี้ก็คือ Jane has a white dog ถูกไหมคะ อ่ะ อีกอันหนึ่งประโยคนี้ We have a mango oh we have a mango tree เขียนผิดเขียนลืม We have a mango the tree ลายมือไม่ได้เลยอ่ะ We have a mango tree and it is in our yard แล้วมันก็อยู่ในสวนหลังสวนบ้านสวนของบ้านเรานะคะ อันนี้เนี่ยถามว่าสองประโยคเนี่ยความหมายเอ่อสำคัญเท่าเทียมกันไหม จริงก็ไม่ใช่ไหมคะ เพราะว่า we have a mango tree ดูแล้วน่าจะสำคัญกว่า เพราะว่า it is in our yard มันก็มันก็ขยายว่า mango tree อยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเขียนเป็นใหม่ว่าง่ายๆก็คือ we have a mango tree มีต้นมะม่วง in our yard ใช่ไหมง่ายกว่าเขียนเป็นประโยคเดียวไปเลยใช่ไหมคะ แต่แต่ถามอีกทีนะ ถามว่าไอ้ประโยคเนี้ยสองอันเนี้ยประโยคสองอันเนี้ยผิด grammar ไหม ไม่ผิดนะคะอ่าไม่ผิด แต่ว่าถ้าเราอยากจะเขียนให้ดีขึ้นเนี่ย เราต้องหัดเหมือนกับหัดย่ออะไรเงี้ยหัดเขียนให้มันกระชับนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งที่ดูว่า อ๋อ จะเขียนให้กระชับยังไง เห็นว่าเออสองประโยคนี้จริง ๆ แล้วใช้ compound ไม่ผิด grammar แต่มันไม่ได้สำคัญเท่าเทียมกัน เราย่อให้เหลือประโยคเป็น simple sentence ได้อย่างเงี้ยนะคะ เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งละกันอย่างสุดท้ายเนาะลองมาดูว่าประโยคไหนที่เราควรจะรวมให้มันเป็น compound sentence นะคะ มีสองอันมี A กับ B I was born in เชียงใหม่ Our family soon moved to Bangkok นะคะกับอีกประโยคนึงเอาเป็นว่า I was born in เชียงใหม่ The city has beautiful temple อ่ะ อย่างนี้นะคะ ถามว่าประโยค A หรือประโยค B ควรจะทำเป็น compound sentence ประโยค A ถูกไหมคะ เพราะว่าเนื้อหามันเกี่ยวข้องกัน ถูกไหมเราก็สามารถแยกเป็นว่าอาจจะอาจจะแบบว่า I was born in เชียงใหม่ um, but our family soon moved to Bangkok อะไรเงี้ยนะคะว่าเออเกิดที่เชียงใหม่นะ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานก็ก็ย้ายไปกรุงเทพอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนอันที่เอ่อ B เนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกันถูกไหมเราฉันเกิดที่เชียงใหม่แล้วก็เมืองเป็นเมืองที่มีวัดสวยไม่ไม่เกี่ยวข้องกัน ฉะนั้นเราก็ไม่สมควรที่จะทำเป็น compound sentence นะคะ ฉะนั้นว่าง่ายสรุปนะคะ compound compound sentence เนาะสิ่งที่จำต้องต้องต้องจำไว้ให้ให้ดีนะคะ เวลาจะใช้ก็คือว่าเอ่อว่าง่ายๆเลยก็คือหนึ่งนะคะ จะเชื่อมจะเชื่อม compound sentence ไอเดียต้อง relate ต้องเกี่ยวข้องกันนะคะ ส่วนอันที่สองประโยคที่เอามารวมกันเนี่ย ต้องมีความสำคัญเท่าเทียมกันด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องจำเวลาจะใช้ compound sentence นะคะ ก็หวังว่าจะดูแล้วจะช่วยให้เขียนได้ดีขึ้นนะคะ เวลาเราเออจะได้ดูว่าเอ้ย อันนี้ควรจะทำเป็น compound sentence ไหมหรือเราทำเป็น simple ดีกว่า หรือเราทำเป็น complex sentence ดีกว่า อย่างเงี้ยนะคะโอเคนะคะ ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วเเราเจอกันคราวหน้านะคะ